สวัสดีค่ะโบค่ะ
สวัสดีค่ะ เดค่ะ วันนี้จะมา cover เพลงอะไรพี่โบ
เออร้องเพลงอะไรดีวะเออ เอาเพลง เออโปรดส่งใครมารักฉันทีแล้วกันเนาะตอนนี้กำลังเหงา
ค่ะ ของ Instinct นะคะ เดี๋ยวก็ไปฟังกันเลยค่ะ ค่ะ
จะต้องเหงากัน อีกนานไหม จะมันท้อนใจ อีกกี่ครั้ง จะต้องพบเจอเรื่องราวที่ผิดหวังกี่ครั้งถึงพอใจ เปิดเพลงรักฟัง อยู่คนเดียวมีรักข้างเดียวมันเปลี่ยวหัวใจ มองไปรอบตัวก็ยังไม่เห็นใครทำไมต้องเป็นเรา คอยปลอบตัวเองต้องมีสักวัน ที่เจอคนที่เขาจริงใจยังคอยปลอบตัวเองว่าต้องมีสักวัน แต่ว่ามันก็ไม่รู้เมื่อไรโปรดส่งใครมารักฉันที อยู่อย่างนี้มันนานเกินไป อยากจะรู้รักแท้มันเป็นเช่นไร ไม่จริงใช่ไหม โอ้ โปรดส่งใครมาเป็นคู่กันที่ไม่ทำให้ฉันเดียวดายช่วยมาทำให้ฉันเข้าใจและได้รักใคร กับเขาสักครั้ง มันอ้างว้างจน ทนไม่ไหว พยายามห้ามใจไม่ได้สักวัน อยากจะรู้จริงว่าคนเขารักกันมันเป็นเช่นไร คอยปลอบตัวเองต้องมีสักวัน ที่เจอคนที่เขาจริงใจยังคอยปลอบตัวเองว่าต้องมีสักวัน แต่ว่ามันก็ไม่รู้เมื่อไรโปรดส่งใครมารักฉันที อยู่อย่างนี้มันนานเกินไป อยากจะรู้รักแท้มันเป็นเช่นไร นี่จริงใช่ไหม โว้โปรดส่งใครมาเป็นคู่กันที่ไม่ทำให้ฉันเดียวดายช่วยมาทำให้ฉันเข้าใจและได้รักใคร กับเขาสักครั้ง โอ้ กับเขาสักครั้ง ช่วยมาทำให้ฉันเข้าใจและได้รักใคร กับเขาสักครั้ง
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ